หลินตงกลับจากอนุสาวรีย์แล้ว อีกทั้งยังครอบครองเคล็ดลับวิชาสุดยอดด้วยสิ แถมเคล็ดลับวิชาก็ยังสูงกว่าหลินหลางเทียนอีกด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เพียงจะครอบครองเคล็ดลับวิชา ข้ายังบรรลุระดับพลังปราณอีกขั้นด้วย โบนัสใหญ่จริงๆเลย ฮ่าฮ่า เจ้านี่มันเป็นเด็กที่ดวงดีเกินจริงๆ ทุกอย่างต้องขอบคุณยันต์นั่นและน้องสาวในอนุสาวรีย์ มันคงไม่เป็นอย่างนี้หากเราไม่ได้นางช่วยไว้ อายุขัยของนางที่แท้จริงอยู่สูงกว่าเจ้าอีกนะ เจ้าหนู เจ้าน่ะควรจะเป็นเด็กน้อยของนางด้วยซ้ำไม่ใช่มาเรียกนางว่าน้องสาว ฮ่าฮ่าฮ่า การคุมขังแบบโหดร้ายอย่างหลินหลางเทียนก็คงจะได้แค่ระดับต่ำไปแบบนั้นไงล่ะ ข้าละสงสัยจริงๆ ผู้ที่เป็นอัจฉริยะจากตระกูลหลินสาขาหลักกล้าทำตัวนิสัยแบบนั้นได้ยังไง ช่างน่าสงสารเสียกระไร คิคิ เจ้าบัดซบหลินตงนั่นแค่โชคดีนิดหน่อยทำคุย หลินหลางหลินหลงหลินหลงเจ้ารู้ใช่ไหมว่าอะไรสำคัญที่สุดสำหรับเราตอนนี้ ข้ารู้ดี ฮึ หากวันนี้ไม่มีสิ่งใดที่สำคัญรออยู่ ป่านนี้ข้าจัดการเจ้า ข้าจะขอฝึกเคล็ดวิชาอันนั้นไว้ใช้กับเจ้าแล้วข้าจะกลับมาชิงคืน หลินตงเอ๋ย ฮ่าฮ่าฮ่า ดูสีหน้านั่นสิเคร่งขรึมจังเลยนะ เจ้าเองก็ไม่ควรทำท่าหยิ่งยโสไปเช่นกันนะ เพราะว่าตอนนี้ระดับเจ้าก็ยังไม่ถึงเขาเลย ทุกท่านโปรดฟังข้าหลินหลงจากตระกูลหลิน ข้าขอแจ้งเรื่องหนึ่งให้ทุกท่านได้รู้ เหตุผลที่สี่ตระกูลใหญ่นัดแนะมารวมกันตัวกันที่นี่ เพราะเราได้ข่าวจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ว่ามีสมบัติที่ซ่อนอยู่จำนวนมหาศาลถูกฝังเอาไว้ในดินแดนรกร้างแห่งนี้ สมบัติที่ไหนล่ะ สมบัติที่ถูกซ่อนเอาไว้ในวังใต้ดินแห่งนี้ หรือก็คืออยู่ข้างใต้อนุสาวรีย์ ในบรรดาสมบัตินับร้อยนับพันมีโอสถนิรันดร์อยู่ด้วยเช่นกัน นับร้อยนับพัน โอสถนิรันดร์ หลินหลางเทียนเจ้าพูดเรื่องจริงใช่ไหม หากเจ้ากล้าพูดโกหกล่ะก็ข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ แน่นอน เป็นเรื่องความจริง พวกเจ้าคิดว่าข้าผู้นี้จะกล้าโกหกเรื่องพรรค์นี้เพื่ออะไรกัน นั่นสิ สี่ตระกูลใหญ่ก็อยู่ที่นี่ เขาจะโกหกเพื่ออะไรกันว่าดูเหมือนหลินหลางเทียนจะรู้ว่าข้างในจะมีทรัพย์สมบัติที่ซ่อนอยู่ด้วยสิ มันถูกเก็บซ่อนไว้นับหมื่นปีเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่ต้องมีการค้นพบสักวันหนึ่ง ที่จริงพวกเราแจ้งก็เป็นเพราะพวกเราไม่อยากจะอ้างสิทธิ์ทั้งหมดนั่นเป็นของพวกเราแต่เพียงผู้เดียว ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีอสูรเฝ้าสมบัติอยู่ ทำให้พวกเราสี่คนไม่อาจสู้กับมันได้ พวกเราจึงอยากขอแรงพวกท่านทั้งหมดช่วยในการล้มเจ้าอสูรเพื่อเก็บเกี่ยวไปอย่างยุติธรรม ที่แท้เป็นเช่นนี้นี่เอง พวกเจ้าเข้าใจเล่นจุดประสงค์ดีใช้ได้ ได้ ถ้างั้นพวกเราจะช่วยพวกเจ้าเอง เอาล่ะ ถ้างั้นเราเริ่มกันเลยละกัน ได้ ฮึบ โห ดูนั่นสิ มีพระราชวังใต้ดินอยู่จริงๆด้วย แต่อสูรโบราณนั่นน่ะจะเป็นอะไรนะ หลินหลงหลินหลางเทียนพูดความจริง ช่างปะไรอย่าไปกลัวต่อให้เป็นอะไรพวกเราก็จะสู้เยอะอยู่ดี นี่จะทำอะไรยังไงกันดี รอท่าทีไปก่อนและหนีไปทางด้านใต้น่ะ มันมีซากศพที่น่ากลัวอยู่ในนั้นนะ ทุกๆท่านระวังโปรดระวังตัว อสูรโบราณจะปรากฏตัวแล้ว เออ มา มาแล้ว อากอักแข็งแกร่งจริงๆ เตรียมจัดรูปแบบหลังจากที่ข้าส่งสัญญาณนะ รูปแบบสีเซียนเทพอสูร ก็ดูเหมือนผนึกมันจะได้ผล ผนึกไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะผนึกเจ้าอสูรนี้ ถ้าหากผนึกนี่หลุดไปแล้วก็ทุกๆคนได้ตายกันหมดแน่นอน นั่นมันก็จริงอย่างที่เจ้าว่า เราต้องไม่ตายกับแค่ตัวเดียว เราต้องหยุดมันให้ได้เพื่อสมบัติ ทุกๆคนช่วยกันส่งพลังหยวนไปที่รูปแบบค่าค่ายกลเร็ว โอ้พยัคฆ์ขาวแห่งประจำมังกรฟ้าแห่งบูรพา เต่าทมิฬแห่งอุดร หงส์แดงแห่งทักษิณ ค่ายกลผนึกเทพสีทิศสลัก รูปแบบผนึกของสีตระกูลทรงพลังจริงๆ แถมยังแข็งแกร่งอีกต่างหาก แน่นอนที่ทรงพลังเพราะมีหลายคนช่วยกันส่งพลังไปยังรูปแบบค่ายกลนะสิ หลินตง ข้ามีเรื่องจะขอร้องหน่อย อืม เจ้ามังกรพันธการตัวนั้นน่ะ หากเทพมิ่งอย่างข้าได้กลืนกินมัน พลังของข้าจะฟื้นตัวอย่างมาก ช่วยหน่อยได้ไหม อะไรนะ ท่านอยากจะกินมังกรนั่นนั้นเหรอ สมบัติข้างหน้านั้นเล่า เจ้าตอนนี้เจ้าอสูรนั่นก็ถูกหลายคนผนึกกำลังอยู่ได้นะ มันเป็นอสูรที่แข็งแกร่ง แต่ตอนนี้มันบาดเจ็บเพราะทุกคนอยู่ เดี๋ยวสักพักพวกเราสองคนก็เก็บเกี่ยวตัวมันได้เองแหละ ไม่ต้องคิดมากไปหรอกน่า อืม ก็ได้ เห็นว่าท่านช่วยข้ามาบ่อย ข้าจะทิ้งสมบัติอื่นๆก็ได้ เย่เย่หลินน้อยดีมากเลย ค่ายกลผนึกเทพระเบิด ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะ โอ้ช่างเป็นพลังที่แข็งแกร่งจริงๆ มันบาดเจ็บหรือเปล่านะ มันยังมีชีวิตอยู่ เอ่อ โอ้ มังกรบรรพกาลบาดเจ็บหนีไปแล้ว ในที่สุดพวกเราก็พิชิตผู้พิทักษ์แห่งนี้ได้เสียที โอสถนับร้อยนับพันอยู่ข้างใต้ ข้าต้องรีบไปคว้ามันแล้ว ใครก็ได้ใครดีก่อนนะเว้ย หลินตง เราต้องรีบไปเหมือนกันนะ เสี่ยวหัว ไปจับเจ้าอสูรมังกรนั้นกัน เราคงตายแน่หากเราเข้าไปข้างในใต้นั่น พวกนั้นช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย เจ้าโง่หลินหลางเทียนนั่นรู้ตั้งแต่สมบัติอย่างเดียว แต่หารู้ไม่มีตัวอะไรซ่อนอยู่ข้างในนั้น มันจะพาคนไปตายแท้ๆ ให้ข้าเดา ข้าคิดว่าเจ้าเด็กนั่นต้องรู้เกี่ยวกับศพที่เห็นแน่ๆ แต่รู้แค่เพียงผิวเผิน ถึงแม้จะไม่ใช่แบบนั้นก็ตามเถอะ เอ๊ะ เขารู้ ถ้าเขารู้แสดงว่าเขาตั้งใจพาคนไปตายงั้นเหรอ บางทีเขาอาจจะมีไพ่ตายซ่อนไว้อยู่ก็ได้ ข้าไม่รู้หรอกนะ มีไพ่ตายหรือยังไงก็เถอะ อย่างไรก็ตาม เจ้าคิดเหรอว่าการที่เจ้าหมอนั่นให้คนหลายคนไปช่วยเพื่ออะไร เพื่อสยบมังกรบรรพกาลงั้นหรอกเหรอ ว่าไงนะ ที่แท้แท้จริงแล้วหลินหลางเทียนผู้นั้นหากเทียบกับความฉลาดและพรสวรรค์ของข้าของมัน ข้าว่ามันวางแผนไว้อย่างดีอยู่ก่อนแล้ว หลินหลางเทียน พวกเราเองก็น่าจะลงไปได้แล้วนะ ไม่อย่างงั้นรอพวกเราไปถึงจะเก็บเกี่ยวได้คนสุดท้ายนะ เดี๋ยวก่อน ตอนนี้ยังมีคนน้อยน้อยคนที่ลงไป มันยังไม่พอ มันอันตรายหากเราจะลงไปในตอนนี้ อันตราย มีอะไรที่เหนือกว่ามังกรตัวเมื่อกี้อีกงั้นเหรอ แข็งแกร่งเหนือกว่ายังไงเหรอ ฮ่าฮ่า หากไม่ผิดพลาดแล้วก็ ข้าขอเดาเลยว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ทั่วทั้งทวีปนี้ก็มิอาจต้านทานได้ เราไม่ควรเอาชีวิตตัวเองไปตายพร้อมกับพวกโง่ๆเหล่านั้น ถ้าหากเราไปเร็วแล้วก็ พวกเราคงไม่เหลือแม้แต่ชีวิตรอดออกมาได้ เช่นนั้นที่พวกนั้นลงไปก่อนก็เท่ากับว่าพวกมันตายน่ะสิ แล้วอย่างนี้จะเป็นอะไรหรอกเหรอในภายหลัง นี่ แล้วใครจะสนเจ้าพวกนั้นกันเล่า มันผิดด้วยเหรอ <laughs> ฮึฮึ ที่แสวงที่แสงสว่างจะส่องออกมาในยามค่ำคืน พวกนั้นมันเป็นหิ่งห้อยที่บินเข้ากองไฟต่างหากล่ะ จริงไหม ที่ท่านพูดอย่างนั้นก็หมายความว่ามันหาผลประโยชน์เข้าตัวอย่างเดียวเลยนี่ หลินหลางเทียนมันกล้าใช้ผู้คนเป็นหมากงั้นเหรอเนี่ย ถูกต้อง ถ้าหากเจ้าไปที่นั่น เจ้าก็ต้องระวังตัวให้มันมาก นับแต่นี้เป็นต้นไปเจ้าต้องระวังตัวเอาไว้ให้ดีล่ะ อืม ข้าเข้าใจแล้ว เอาล่ะ ไว้พูดคุยกันทีหลังละกัน เอาตัวข้าไปข้างหน้าให้ได้ก่อน เนื้อแสนอร่อยของเทพมิ่งรออยู่ข้างหน้านั่นแล้ว เจ้ามังกรอสูรค้างคาวบรรพกาล เทพมิ่ง เราไปไกลกันแค่ไหน อสูรมัน มังกรอสูรค้างคาวสีซีดมันบาดเจ็บสาหัสจากเมื่อครู่ รอสักพักเดี๋ยวมันก็หยุดเอง อะอะ ดูนั่น เหมือนมันกำลังจะไปต่อไม่ไหวแล้วนะ ตามไปเร็วเข้า เร็วหน่อยเจ้าเสือน้อย ข้าหิวจะแย่อยู่แล้ว ฮ่าฮ่า ท่านหิวมากขนาดนั้นเลยหรือไง แน่ละ หลังจากเมื่อหลายร้อยปีข้าก็ไม่เคยได้กินอาหารรสชาติโอซะนับตั้งแต่ตอนนั้นเลย ระดับพลังผมขอรีมทั้งหมดนะ หลังจากที่ได้กินมันแล้วละก็ความแข็งแกร่งของข้าก็จะได้กลับมาอยู่ในระดับก่อร่าง ก่อนก่อนเมื่อถึงยามนั้นเทพมิ่งก็จะกลายเป็นอำนาจที่เจ้าจะได้ใช้ในยามจำเป็น โอ้โอ้ไม่แม้ว่าเราจะบอกว่าเอาชนะได้ก็ตาม แต่เราก็ฆ่ามันได้จริงๆหรอ มันไม่เห็นต้องกังวล ตอนนี้เจ้ามีเจ้ามังกรนี่มันก็เหมือนกับมังกรที่ไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ เทพมิ่งอย่างข้าเคยโกหกเจ้าด้วยหรือไง ก็เคยอยู่อะ เจ้าควรสำนึกบุญคุณว่าเทพมิ่งอย่างข้าเคยช่วยเจ้ายกระดับให้เก่งกาจขึ้นสิ ก็ได้ก็ได้ท่านพูดถูกข้าจะยอมให้ท่านยอมยืมมือสำหรับสังหารเจ้านี่ก็ได้ หือ ดีมาก ยังไงซะเจ้ามังกรนี่ก็อ่อนแอลงขึ้นเยอะ ง่ายต่อการสังหารอยู่ดี อาจารย์ไหนท่านบอกมันใกล้ตายไม่มีแรงแล้ว แล้วเมื่อกี้มันปล่อยพลังออกมาได้ยังไงฮะ ดูเหมือนมันบาดเจ็บแต่ใช่ว่ามันจะตายซะหน่อย แต่ถ้าหากเจ้าสังหารมันตอนนี้ก็ทำได้ ท่านพูดเหมือนมันง่ายอะ บาดเจ็บอะไรมันดูปกติดีสัสๆ เชื่อข้าสิ มันก็เหมือนพวกปลาที่ดิ้นรนกระเสือกกระสนไม่ยอมตายนั่นแหละ แค่ทีเดียวมันก็นอนแล้ว ในเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วก็ข้าจะยอมเสี่ยงมันให้ท่านก็ได้ ฮ่าฮ่าฮ่ายืนยัน มันยืนขึ้นแล้ว ก็โอ้เร็วมาก หุ่นเชิดวิญญาณ อัก เกือบไปแล้ว หากไม่ได้ไม่เรียกหุ่นเชิดมาออกมาแล้วก็ข้าตายแน่ เจ้าต้องอดทนกับมันให้มากและทำให้มันเหมือนให้มันเกือบตายนิดๆหน่อยๆพอแล้วเดี๋ยวข้าจะจัดการมันเอง บัดซบนี่เจ้าหุ่นเชิดวิญญาณสุดที่รักของข้า พวกเราจะไปตายกันแล้วนะ ไม่ตายง่ายๆหรอก ทำเป็นสำออยไปได้ สำออยอะไรเล่า ถ้าหากการโจมตีอีกครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็มีหวังข้าและหุ่นของข้าได้ยับเยินแน่ อย่าเยอะน่า ไปสู้มันได้แล้ว ยะวิชาทวนมังกรสวรรค์แปรรูป ดับสิ้นทลายฟ้า เออโอ้เออเออเออเจ้ามังกรโง่เง่ารีบไปซะ ฐานทองปราบอสูรแคกตอนนี้มันไม่ไหวแล้ว เทพมิ่งรีบจัดการเร็ว ไม่ต้องห่วง ต่อไปนี้เวทีนี้จะเป็นของข้าแล้ว เทพมิ่งผู้นี้จะจัดการมันเอง เทพสวรรค์บั่นอสูร เออ เจ้าอสูรถูกบั่นคอง่ายนี้เลย ถ้าทำงี้ได้ทำไมไม่ทำแต่แรกล่ะ ไม่ได้หรอกอย่าลืมสิเทพมิ่งนั้นอ่อนแออยู่นะ ฮ่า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 ในที่สุดก็จบเรื่องเสียที ทำงานกันดีมาก เจ้ามังกรอสูรค้างคาวสีซ่านรสชาติมันต้องดีแน่ๆ เจ้าเสือหน้าโง่ตอนนี้เจ้าก็มีเนื้ออร่อยให้กินแล้วนะ เทพมิ่งอย่างข้าดีใจเสนอรู้ไว้ด้วย เฮ้ย ได้เวลาหม่ำๆแล้ว เทพมิ่งอย่างข้าจะได้ลิ้มรสมังกรตัวน้อยก่อนและข้าจะแบ่งให้เจ้าอีกทีนะ ฮ่าฮ่าท่านแล้วก็ ชิ่งหือ อย่าขยับ เจ้าเป็นใคร ฮ่าฮ่าไม่จำเป็นต้องบอกเจ้าให้รู้หรอก ศพของมังกรอสูรโบราณตัวนี้มันคงขายดีไม่น้อย เจ้าหนูไม่เลวเลยนี่ที่เจ้าเก็บของมีค่าแบบนี้ได้ แต่ถึงอย่างไรตอนของพวกนี้มันก็กลายเป็นของพวกข้าอยู่ดี ของพวกเจ้าเหรือ ทั้งๆที่พวกเราสังหารมันไปเนี่ยนะ ฮ่าฮ่าเจ้าสัตว์อสูรตัวนี้ไม่คู่ควรกับเจ้าหรอก การที่มันโผล่ออกมานอกเหนืออนุสาวรีย์ก็นับว่าโชคดีจริงๆ เอาล่ะเจ้าหนู เอาสัตว์อสูรของเจ้าออกไปได้แล้ว พวกเจ้าไม่มีธุระใดในที่แห่งนี้อีกแล้ว ปล่อยที่เหลือไว้ให้พวกข้าจัดการกับมันเอง พวกข้าจะจัดการมันให้ดีเลย ฮึบ นั่นมันหุ่นเชิดวิญญาณระดับสูงนี่ มาอยู่ที่นี่ได้ไงกัน ฮ่าฮ่าพวกเจ้าโง่เง่าลนหาที่ตายโดยไม่สังเกตรอบข้างเสียบ้างเลย เจ้า เจ้าเป็นใคร หลินตง ให้ข้าจัดการเอง ทำไมเราไม่รู้จัก โอ้ ไอ้เจ้าโง่เง่าลนหาที่ตาย ตาของพวกเจ้ามันเต็มไปด้วยขี้หมาตากแห้งหรือไงกันนะ เดี๋ยวเทพมิ่งอย่างข้าจะจัดการให้พวกเจ้ารับรู้ถึงการอวดดีต่อหน้าเวลาที่ข้าหิวก็แล้วกัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ้าหนูตัวนี้พูดได้ด้วย ใครเป็นหนูฟะ ตายซะเถอะ ตายแน่งานนี้ คนที่ยิ่งหิวมาขัดกินก็ต้องเจอแบบนี้สินะ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะฟื้นพลังมาเพื่อทำอะไร พวกขยะสองตัว แฉหาที่ตายสัส ๆ ถูกสั่งสอนเทพมิ่งจำไว้ซะ เอาน่า ใจร่ม ๆ มีอะไรเหรอ เจ้าเสือหน้าโง่รีบกลืนมังกรเร็วเข้า หลินตง รีบกัน อย่าให้ใครมารบกวนพวกเราล่ะ เจ้าพวกโง่เง่านั่น ดันไปปลุกตัวร้ายขึ้นมาจริงๆสินะ กลิ่นสังหารแผ่กระจายมาถึงที่นี่เลย ชั่วขณะนั้นในพื้นที่อนุสาวรีย์หลินหลินหลังเทียน เจ้าบัดซบนั่น ทั้งที่รู้ว่ามีเจ้านั่นปกป้องสมบัติแท้ๆ เจ้านั่นน่ากลัวเป็นบ้า พวกที่ตกอยู่ภายใต้หมอกนั่นตายกันหมดเลย เอื้อ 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 ไม่อนุญาตให้เข้าใกล้ได้ บัดซบ หนีเร็วเข้า ทั้งหมดเป็นความผิดของเจ้าเลย ที่โลภมากอยากจะได้สมบัติใต้ดินนั่น ตอนนี้เลยกลายเป็นพวกเราทั้งหมดจะถึงจุดจบเพราะสมบัติเหล่านั้น หุบปากเลย ตอนนั้นเจ้าเองก็เห็นด้วยเห็นดีเช่นกัน แต่อย่างน้อยข้าก็พอจะหยิบสมบัติภายในนั้นออกมาได้ อย่างน้อยก็นับว่าคุ้มค่า ชิ เราหยิบไม่ได้เลยสักอัน ที่เหลือตอนนี้ก็ออกจากสุสานไป ทุกอย่างก็สำเร็จคุ้มหมดแล้ว บางทีข้าอาจจะมีโอกาสได้มันมาอยู่ในมือ ถ้าหากเลยสุสานและฆ่าพวกเขาเพื่อแย่งชิงละก็ นับว่าน่าลองเสี่ยงดู ศิษย์พี่คือว่าข้า ระเบิดนี่มันอะไรกัน ศพนั่น เอื้อ เอื้อ ไว้ตายแน่ ท่านไว้ชีวิตข้าเถอะ หรือมันเอาไปจะมีแค่โอสถอย่างเดียว ผู้อาวุโส ข้าไม่ได้เอาไปเลยสักนิดเดียว ข้า ข้าไม่ได้เอาไปจริงๆนะ ทุกอย่างเป็นเพราะพวกเขาเอาไป ข้ายังไม่ได้เอาไปเลยสักอัน เนี่ยดูสิในกระเป๋าโอสถของข้าไม่มีโอสถจริงๆ ข้าพยายามห้ามปรามพวกเขาแล้ว แต่พวกเขาไม่ฟังกันแน่ ได้โปรดให้ข้ารอด ข้าจะไม่กลับมาที่แห่งนี้อีก ผู้อาวุโสข้าขอร้อง ให้ข้ารอดชีวิตนะ หืม เฮ้ ให้ตายสิ อย่างน้อยข้าก็รอดแล้วนะ เออ เออ ชั่วขณะนั้น หลินหลางเทียน นกของเจ้าบินเร็วแค่นี้อย่างนั้นเหรอ นั่นมันเร็วมาเข้ามาใกล้เรื่อยๆแล้ว ข้ากลัวว่าอีกไม่นานมันคงตามมาแน่ อึก น่ากลัวเป็นบ้า อย่างน้อยพวกมันก็ฆ่าพวกตัวกระจอกก่อนที่จะมาถึงเราอยู่ดี พวกนั้นก็ได้แค่ซื้อเวลาให้พวกเราก่อนเท่านั้นแหละ มันก็มีเวลาที่เราจะออกจากมิตินี้ได้ ฮึ แต่กว่าจะถึงตรงนั้นมันก็เสี่ยงอยู่ดีนั่นแหละ ถ้าถึงตอนนั้นก็ได้แค่กัดฟันสู้กับมัน ในเมื่อเจ้าตัวนั้นอยู่ระดับขั้นที่ห้าสวรรค์นิพพาน ต่อให้ร่วมกันทั้งแคว้นก็ไม่อาจชนะมันได้ คิดหรือว่าพวกเราจะทำแบบนั้นได้ ถ้าหากเจ้าอยากสู้คนเดียวก็ไปสู้คนเดียวแล้วกัน ข้าจะอโหสิให้เจ้า ระดับที่ห้าสวรรค์นิพพานงั้นเหรอ อย่างนั้นก็ต้องไม่ควรยุ่งกับมัน ตอนนี้ก็หลบหนีให้เร็วก่อนแล้วกัน เร็วเข้า หือ นั่นมัน หลินตง หือ ถึงเจ้ามังกรนั่นจะมีประโยชน์ก็ตาม แต่แกจะกินเยอะเกินไปแล้ว <laughs> นี่ไงข้าถึงบอกมันเป็นเจ้าเสือโง่ <laughs> ท่านก็ไม่ได้ดีกว่ามันหรอก มีแต่พูดอยู่ได้ ไอ้ย่า ไอ้ย่า เรื่องนี้ก็ช่วยไม่ได้นะ พวกเจ้าสองคนมันตะกละจริงๆ ตั้งแต่เมื่อเจ้าก้าวข้ามหน้าข้ามตา เจ้าก็ต้องไปอยู่ เจ้าก็ต้องอยู่ที่นี่ต่อไป